มหกรรมกีฬาสูงอายุ Thailand Open Master Game ครั้งที่ สี่ ที่จังหวัดเชียงใหม่ พามาดูกรีฑาเปิดฉากชิงเหรียญกันวันแรกนะคะ ไฮไลท์อยู่ที่วิ่งร้อยเมตรชาย รุ่นอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป คุณตาสว่างจันพรามนักวิ่งวัยเก๋าอายุมากที่สุดของเมืองไทยด้วยวัย หนึ่งร้อยสี่ ปี ลงป้องกันแชมป์ค่ะ พร้อมกับทำผลงานดีสมราคา สี่ เหรียญทองกรีฑาผู้สูงอายุชิงแชมป์เอเชียที่ฟิลิปปินส์เมื่อปีที่แล้ว บวกกับได้กำลังใจดีเยี่ยม มีเสียงปรบมือเชียร์ทั่วทั้งสนามวิ่งเข้าเส้นชัยแบบยังมีแรงเหลือๆนะคะ ด้วยเวลา ห้าสิบหกจุดหกสี่ วินาที ป้องกันแชมป์ได้ตามคาด นอกจากนี้คุณตาสว่างยังคว้าเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองจากกีฬาทุ่มน้ำหนัก รุ่นเกิน หนึ่งร้อย ปีสถิติ สามจุดเก้าเก้า เมตร และยังเหลืออีกสองอีเวนต์ให้ได้ลุ้นเหรียญค่ะ จากกีฬาขว้างจักรกับพุ่งแหลน โดยคุณตาสว่างไอดอลวัยเก๋าด้านสุขภาพของผู้สูงอายุที่คว้าแชมป์รายการนี้ครบทุกครั้ง ยังคงบอกเคล็ดลับสำหรับการดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้มีร่างกายแข็งแรง มีอายุยาวกว่าร้อยปี แบบง่ายๆที่ใครก็ทำได้ นั่นก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ ทานอาหารที่มีประโยชน์ เวลาว่างก็อยู่กับธรรมชาติค่ะ ดูแลต้นไม้เล่นกับสัตว์เลี้ยง และเดินเล่นขยับร่างกายบ้าง แต่ไม่ต้องหักโหมจนเกินไป
ก็ รับทานอาหาร แล้วก็ ออกกำลังกายครับ แล้วก็พักผ่อนครับ อารมณ์ด้วยครับ <laughs> ต้องอารมณ์เย็นนะ
ช่วงว่างๆคุณตา ทำอะไรคะ งานอดิเรกกิจกรรมช่วงว่างๆอะค่ะ นอกจากออกกำลังกายค่ะทำให้อารมณ์ดี
ทำอะไรอ่ะ
ดูทีวีหรืออะไร
<laughs>
เดินเหินไปกวาดใบไม้เดินรอบบ้านหรืออะไรบ้างคะ
ครับก็เดินรอบบ้านฮะ แล้วก็ กวาดใบไม้ครับ แล้วก็ เล่นกับลูกแมวครับ <laughs> ก็ ดีใจครับ เพราะว่าได้มาพบคนมากมายครับ <laughs>
ฝากอะไรถึงผู้สูงอายุคนอื่นๆหน่อยค่ะ
ก็ ผู้สูงอายุก็ควรจะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงฮะ มีการ ดื่มกินอาหารแล้วก็ออกกำลังกายครับ
ทางด้านวิ่งร้อยเมตรหญิงรุ่นอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ปี มีนักกีฬาลงแข่งครบทั้ง เจ็ด คน ปรากฏว่าอุศนีคำพากุลในลู่หก จากชมรมกรีฑาอาวุโสนครหาดใหญ่ เข้าเส้นชัยมาเป็นคนแรกนะคะ เวลา สิบแปดจุดสองสอง วินาที คว้าแชมป์กลับบ้าน ส่วนเหรียญเงินเป็นลัดดามีรถคำจากสุรินทร์ แพ้แชมป์ไปเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด วินาทีเท่านั้น และสุมนนวลจันฉายสังกัดล้านนาได้เหรียญทองแดงสถิติ สิบแปดจุดแปดเจ็ด วินาที พามาดูกีฬาวูดบอลค่ะ ได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการที่สนามมาตรฐานระดับโลกเชียงดาววูดบอลคลับในอำเภอเชียงดาว โดยได้รับเกียรติจากดรพัฒนาชาติกฤติบวร
ได้เชิญ
รองประธานสหพันธ์วูดบอลนานาชาติและนายกสมาคมกีฬาวูดบอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดการแข่งขันนะคะ
มิเชลเวง นะครับประธานของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติมาร่วมครั้งนี้เพื่อจะได้พัฒ
พร้อมกันนี้ยังร่วมลงแข่งขันด้วย ซึ่งปีนี้ยังคงได้รับความสนใจมีนักกีฬามากถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนจาก ห้า ชาติ ได้แก่ไทย ไต้หวัน เกาหลีใต้ ฮ่องกง มาเลเซีย มาร่วมชิงชัยทั้งหมด สิบแปด เหรียญทอง ซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้กีฬาชนิดนี้ นิยมในกลุ่มผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นเพราะกีฬาเล่นได้ง่าย ได้ฝึกสมาธิ ฝึกสายตาคาดคะเนการตีลูกให้แม่นยำ ได้เคลื่อนไหวร่างกาย ได้มาพบปะพูดคุย และที่สำคัญได้แข่งขันบนสนามมาตรฐานสวยงาม ที่นักกีฬาหลายคนอยากจะมาสัมผัสค่ะ
นะครับก็พอดีสนามฟุตบอลนี้อำเภอเชียงดาวเนี่ยเป็นสนามของสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทย ซึ่งได้เริ่มการพัฒนาขึ้นมายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับในการทดลองใช้สนามต่างๆเนี่ยเพื่อจะพัฒนาให้ผู้เล่นมีความท้าทาย มีความสนุก นะฮะนอกจากประเทศไทยแล้วเราก็เป็นตัวอย่างให้กับประเทศต่างๆในโลกด้วยจะเห็นว่ามีทั้งมาเลเซียนะฮ่องกงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็มีประธานสหพันธ์ฟุตบอลโลกไต้หวันและก็เกาหลีมาร่วมด้วยนะครับส่งนักกีฬามาแข่งขันด้วยนะครับ
สำหรับการแข่งขันวูดบอลวันนี้เป็นประเภทนับจำนวนการตีนะคะ โดยดรพัฒนาชาติกฤติบวร อดีตอธิบดีกรมพละศึกษาในวัย หกสิบเก้า ปีได้ลงแข่งในรุ่นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปชาย ซึ่งต้องบอกว่ามีบรรยากาศที่สวยงามน่าประทับใจด้วยค่ะ มีคุณแม่บุญเรียงกฤติบวร วัย เก้าสิบห้า ปี มาเชียร์ลูกรักที่ข้างสนามด้วยนะคะ ขณะที่ภาพรวมการแข่งขันวันนี้ยังเป็นรอบเก็บคะแนนอยู่ค่ะ เพื่อที่จะไปแข่งขันรอบชิงชนะเลิศวันพรุ่งนี้ มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพ โสภิตทุยเวียง รายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ